ชมหลังจากราคาทั้งทองคำแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องบางช่วงเวลานะคะแตะถึงบาทละ 60,000 บาทในขณะเดียวกันนะคะบางช่วงเวลาอยู่ที่บาทละ 59,000 กว่าบาทนะคะนั่นหมายความว่าทองกำลังขึ้น ทีนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปสำรวจบรรยากาศร้านทองในจังหวัดต่างๆว่าบรรยากาศการซื้อขายแต่ละที่เป็นอย่างไรค่ะเชิญชมค่ะ นี่มาแล้วนะคะมาที่แรกกันก่อนเลยคุณผู้ชมที่ร้านทองอุเทนเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะก็พบว่ามีลูกค้าต่างเดินทางนำทองมาขายแล้วก็ซื้อทองรูปพรรณนะคะหลังจากที่ราคาทอง บางช่วงเวลาปรับสูงขึ้นแตะบาทละ 60,000 บาท นายเอกลักษณ์ชนาวิรัตน์นะคะเป็นเจ้าของร้านทองอุเทนแห่งนี้เนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะว่าถือเป็นสถิติใหม่เลยยังไม่เคยเห็นมาก่อนที่ทองเนี่ยแตะถึงบาทละ 60,000 บาทนะคะ ตอนแรกก็คาดการไว้ ว่าน่าจะได้เห็นประมาณช่วงสิ้นปีตามที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเร็วมันจะมาเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีกซึ่งคุณเอกลักษณ์นะคะก็ยังได้ให้มุมมองถึงสาเหตุที่ทำให้ราคาทองนั้นขยับขึ้นสูงว่าอย่างน่าสนใจจะเป็นอย่างไรไปฟังเสียงของคุณเอกลักษณ์กันเลยค่ะ
ครับสาเหตุหลักๆก็คือ สหรัฐอเมริกาครับตอนนี้เขาปรับเฟดเขาปรับมีท่าทีจะปรับลดดอกเบี้ยครับ ก็เลยกระทบทองแล้วก็เหตุการณ์พวกสงครามทั้งหลายเศรษฐกิจโลกคือตอนนี้แย่กันหมดนะครับแล้วก็จีนก็เริ่มตุนทองคำ จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เลยทำให้ อุปทานมันเยอะครับคนก็นักเก็งกำไรด้วยประชาชนด้วยก็ซื้อทองคำเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับผมพอเมื่อวานล่าสุดที่ทองดีดขึ้นมาแบบ ใกล้ 60,000 คนก็จะเริ่มซื้อเก็บกันเพราะว่ากลัวปีใหม่จะซื้อไม่ไหวครับแต่ถ้าจะเก็งกำไรอาจจะเครียดหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ราคาเปลี่ยนวันหนึ่งเป็นพัน <laughs> เร็วมากครับผม
ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครนะคะร้านทองแห่งหนึ่งย่านถนนประชาราษฎร์นะคะตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะบรรยากาศการซื้อขายก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะมีทั้งคนที่เข้ามาทั้งซื้อเพิ่มแล้วก็ขายออกกันนะคะพนักงานร้านทองก็เล่าว่าส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาซื้อทั้งทองคำแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณนะคะโดยจะซื้อเป็นทองคำรูปพรรณน้ำหนัก 0.5 กรัมไปจนถึง 2 สลึงลูกค้าต่างพากันบอกว่าจะซื้อทองคำแท่งเพื่อเก็บสะสมเก็งกำไรเพราะว่ามีกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียนะคะว่าทองคำเนี่ยจะราคาเกิน 60,000 บาทโดยให้เหตุผลนะคะว่าเงินที่ไปฝากธนาคารดอกเบี้ยน้อยกว่าอีกแต่ถ้านำเงินมาซื้อทองคำเมื่อขายออกก็จะได้เงินส่วนต่างหรือว่ากำไรที่เยอะกว่าและหากซื้อทองมาเก็บไว้ก็จะรู้สึกอุ่นใจมากกว่านะคะและนี่ก็คือที่จังหวัดสกลนคร ไปกันที่ภาคเหนือนะคะ มาชมบรรยากาศร้านทองย่านตลาดวโรรสอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่กันสักหน่อยนะคะ เต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ ประชาชนพากันไปซื้อขายทองคำหลังราคาทองคำในประเทศพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายฉัตรพลสุนทรไพบูลย์นะคะ สุนทรไพบูลย์นะคะ เป็นเจ้าของห้างทองอินทรีทอง นายฉัตรพลสุนทรไพบูลย์ก็บอกว่าตลอดสัปดาห์นี้ลูกค้าพากันนำทองที่เก็บสะสมไว้ออกมาขายกันมากเลยค่ะ คุณผู้ชมมีทั้งทองคำแท่งทองรูปพรรณขณะที่หลายคนเนี่ยก็ถอนเงินเก็บจากธนาคารออกมาลงทุนซื้อทองเก็งกำไร โดยมองว่าได้ผลตอบแทนดีกว่าดอกเบี้ยเงินฝากเสียอีกค่ะ
ครับผม ได้ครับสวัสดีครับก็ช่วงนี้บรรยากาศก็อย่างที่บอกนะครับว่าราคาทองช่วงนี้เนี่ยผันผวนมากๆลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเอารูปพรรณมาเทขายแล้วก็ส่วนใหญ่จะเก็บเป็นทองคำแท่งนะครับแล้วก็จะมีลูกค้าระยะสั้นและระยะยาวบางคนระยะสั้นเนี่ยบางคนซื้อเอาไว้วันนี้2-3วันขึ้นมา500 1,000เขาก็ขายทำกำไรแล้วนะครับแต่อย่างบางคนถ้าอยากจะเก็บระยะยาวก็ได้เพราะอย่างบางอย่างที่บอกคือแนวโน้มเนี่ยระยะยาวทองน่าจะขึ้นต่อครับพี่ใช่ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมด้วยราคาทองที่ปรับขึ้นไม่หยุดนะคะทำให้ร้านทองบางแห่งในจังหวัดเชียงใหม่หยุดรับซื้อชั่วคราวเพื่อรักษาสภาพคล่องแล้วนะคะส่วนร้านทองขนาดใหญ่นั้นยังคงเปิดรับซื้อตามปกติคุณผู้ชมก็ติดตามนะคะต้องเฝ้าดูราคาทองนะคะวันต่อวันนะคะสามารถเช็คได้ในออนไลน์จะแบบเรียลไทม์เลยนะคะ นะอย่างวันหนึ่งเนี่ยแตะไปถึงบาทละ 60,000 บางวันก็อยู่ที่ 59,000 กว่าบาทนะคะ ก็ต้อง ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมว่าราคานี้จะมีแนวโน้มไปทางไหนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ